นะครับ ก็เมื่อกี้เดี๋ยวโต้จะมีอะไรพูดนะครับ เพราะว่าจะถึงบ้านแล้วฮะใกล้แล้วนะ
ผมรู้สึกตอนนี้ครับ
ถามเต๋เลย
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นหนักครับตอนนี้
แต่พี่
ฮะ
ประมาณ 20 นาทีแล้วที่พี่ตื่นเต้นป่ะ
ยิ้มยิ้มนั่นแหละตื่นเต้นไม่รู้จะทำยังไง คิดไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงอะไรไง
ก็เป็นความตื่นเต้นที่น่าจะรู้สึก
แต่เดี๋ยวพอเจอแม่เดี๋ยวจะรู้สึกสบายเลยจะแบบโหรู้สึกภูมิใจ
ดี นะครับ
ผมแม่งโคตรตื่นเต้นเลยพี่ตอนนี้
เคยทำป่ะแบบนี้
ก็ให้ดอกไม้แม่อยู่แล้วครับทุกปีแต่ว่าปีนี้มันใหญ่พิเศษ
เดี๋ยวคอยติดตามดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ทำไมเสียงแห้งๆวะตัว
ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านของ โตโต้แล้วนะครับ เดี๋ยวโตโต้ต้องไปเปิดประตูเพราะว่าต้องเอารถเข้าไปในบ้านเลยนะครับ
เดี๋ยวกำลังจะเข้าบ้านกันนะครับ
เราจะเข้าบ้านแล้วครับโอเค
เดี๋ยวเรามาติดตามดูกัน
ได้ได้เดี๋ยวพี่ลงไปด้วย
เปิดให้แล้ว
อ้าวมีคนเปิดประตูให้แล้วครับผม
ไปไปไปเราไปเลย ขับเข้าไป
มีหมาด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่บ้านโตโต้นะครับ
แต่ว่าเป็นคลองเลยอะ
สวยนะ
เออ
นี่บ้านหรือรีสอร์ทเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอยู่อย่างนี้น่าอยู่
เฮ้ย
เราจอดตรงนี้เลยดีกว่านะครับ
กูชอบหลังเนี้ยกูชอบหลังซ้ายสุดว่ะหลังซ้ายมันเจ๋ง
นี่มาแล้ว
ของตัวไหน
นี่แม่ครับ
เอาไปคุณแม่ สวัสดีครับ
พี่แบงค์ อันนี้พี่แบงค์อันนี้พี่ อันนี้น้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งกันก่อน
อันนี้พี่โต้ก็หยิบดอกไม้ออกจากที่รถแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังจะเอาให้คุณแม่นะครับผม
คุณแม่ยังไม่เห็นดอกไม้นะครับตอนนี้
แต่คงจะได้เห็นเร็วๆนี้
สวัสดีครับ
เคยเห็นรูปใน
Facebook
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่แม่
อ๋อแล้วครับ
พูดอะไรกับเขา
พูดอะไรอะครับบอกแม่เด็กเอแบกน่ารักทุกคนเลย
ขอบคุณมากครับ
ไปนั่งข้างในมะ
ได้ครับได้ครับ
เหรอโอ้ดี หญิงเหรอไม่มีเหรอไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีจริง
ไม่มีจริงจัดการด้วย
แบงค์ถ่าย
วิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโออยู่
มีอะไรจะพูดเรามีอะไรพูดไหม
ก็ รักแม่ครับ
โอเคตบมือหน่ ย
อืม เยี่ยมเยี่ยมครับแหมนานๆจะมาให้ชื่นชม
โอ้ดีครับดีครับดีครับ
แต่อยู่กับพวกพี่ๆ
ครับ
กับน้องๆ
ครับ
ก็โอเคนะคะ
โอเคครับนิสัยน่ารักมากครับดีครับ
ค่ะ มีอะไรก็ฝาก
โอเคเลยครับ
เตะบอล
ด้วยนะ
โอ้ได้ครับได้ครับ
เขายัง
คะ
เตะบอลด้วยนะครับ
ลงสนามออกกำลังกายเขาด้วย
เหรอ
ได้ครับ
ก็ดีแล้วเล่นกีฬาบ้านอยู่ไกลด้วยเนาะ
ครับ
ก็อยู่ใกล้ๆพี่ๆน้องๆดีแล้วล่ะ
ชอบมากมาก
ไป
ขอบคุณครับ
ไปไป
ครับ
ขอบคุณครับ มาหอมที
โอเคเลยครับน่ารักมาก
ตบมือให้จริงเลย
ทานน้ำกันก่อนนะค
โอเคครับ
ครับผมครับ
ะ
โอเคครับ
แม่ครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะพี่เค แม่โตโต้นะคะ ค่ะ ก็ได้ยินชื่อพี่เคแล้วก็พี่ๆน้องๆหลายๆคนแล้วก็ได้เห็นรูปใน Facebook รู้สึกว่าโตโต้ก็อบอุ่นนะคะ ก็ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน แล้วก็ให้ดูแลกันดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอกาสหน้าต้องมาเที่ยวอีกนะ
อุ่นมาก มาแน่นอนครับชอบ อบอุ่นมากครับ
โตโต้เอาหนมติดรถ